โจทย์ข้อนี้นะครับเขาให้ f(x) เป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ถ้าพูดถึงฟังก์ชันกำลังสองเนี่ยก็จะนึกถึงกราฟพาราโบลาถูกไหมครับ แล้วก็มีจุดต่ำสุดที่ ศูนย์ กับลบเก้า พาราโบลาที่มีจุดต่ำสุดนะครับ มันก็คือพาราโบลาแบบหงายนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าจุดต่ำสุดในข้อนี้เนี่ยมันจะอยู่ใต้แกน x ลงไปอีกนะครับ พอมันอยู่ใต้แกน x เนี่ยมันก็จะเกิด จุดตัดแกน x นะครับขึ้นมา สอง จุด นะครับ สังเกตว่าพาราโบลาในข้อนี้มันสมมาตรนะครับ โดยมีแกน y เป็นแกนสมมาตร ดังนั้น x หนึ่ง กับ x สอง ที่เป็นจุดตัดแกน x เนี่ยมันก็จะห่างกับมันก็จะห่างกับแกน y เท่าๆกัน นะครับอ่ะ จากนั้นนะครับสุดท้ายโจทย์พูดถึงพื้นที่ปิดล้อมด้วยกราฟระหว่าง f(x) กับแกน x นะครับ บริเวณพื้นที่ของมันก็คือบริเวณตรงนี้ นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบแปด ตารางหน่วย จะเห็นว่า พื้นที่ที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็อยู่ใต้แกน x เหมือนกันนะครับคำถามถามอะไรนะครับ ถามหา f สอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้จะต้องหา f(x ให้ได้ก่อนนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เรามากำหนดค่า f(x นะครับ ซึ่งเนื่องจากว่ามันบอกแค่ว่าเป็น ฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ก็จะได้เป็น f(x เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แค่นั้นนะครับ ต้องหาค่า abc เองนะครับอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาง่ายที่สุดก่อนละกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าโจทย์ในข้อนี้เนี่ยเขาให้ จุดมานะครับ ก็คือจุด ศูนย์ กับลบเก้า ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในกราฟ ดังนั้นนะครับเราก็จะสามารถแทน จุด ศูนย์ กับลบเก้าเนี่ยเข้าไปใน ฟังก์ชันของเราได้ นะครับ ศูนย์คือค่า x ลบเก้าคือค่า y นะครับ จะได้นะครับ y ก็คือ f(x เนาะก็คือลบเก้าเท่ากับ a คูณ ศูนย์กำลังสอง บวก b คูณศูนย์บวก c นะครับ ก็แก้สมการมาหาค่า c นะครับ c เท่ากับ ลบเก้าอ่ะได้ c แล้วก็ใส่กรอบไว้ครับ ตัวแรกนะครับออกมาแล้ว ต่อไปนะครับ ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับ โจทย์เนี่ยพูดถึงจุดต่ำสุดนะครับ ในวิชาในเรื่องแคลคูลัสเนี่ยจุดต่ำสุดเนี่ยเราจะหาได้จากการทำให้ความชันของเส้นสัมผัสเป็นศูนย์นะครับ เพื่อแก้สมการหาค่า x มา และการทำให้ความชันของเส้นสัมผัสเป็นศูนย์นั้น ก็มาจากการหา f prime x นะครับ โดยกำหนดให้ f prime x นั้นเท่ากับศูนย์ เพื่อแก้หาค่า x มา แต่ข้อนี้ไม่ต้องหาเนาะ เพราะว่าข้อนี้โจทย์ให้ค่า x มาแล้วคือ x เท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับ อ่ะ ก็มาแทนเลยครับ ขอขยับนิดนึงนะ ก็อันดับแรกบอกก่อนครับ เมื่อ x เท่ากับศูนย์นะครับ x เท่ากับศูนย์นะครับ มันจะได้จุดต่ำสุดนะครับ แล้วจุดต่ำสุดนั้นเกิดมาจากการนำ f prime x เท่ากับศูนย์นั่นเอง แจ้งก่อนนะครับว่าศูนย์ของ x แล้วก็ศูนย์ของ f prime x เนี่ย มันบังเอิญเหมือนกันเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องหรือความสัมพันธ์ใดๆขึ้นเลยนะครับ เจ้าศูนย์สองตัวนี้นะครับ แจ้งก่อนนะ อ่ะ ก็เอา fx มา diff ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ diff เท่าที่เรา diff ได้นั่นแหละนะครับ ก็จะเป็น สอง เอ เอ็กซ์ บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ เสร็จแล้วก็เอาค่า x ที่เราทราบมาเอามาแทนนะครับ ก็จะเป็น สอง เอ คูณศูนย์ บวก b เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะแก้สมการหาค่า b มาได้นะว่า b เนี่ยเท่ากับศูนย์แบบนี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กรอบไว้ครับ เรียบร้อย ตรงนี้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ ใช้ข้อมูลเกี่ยวกับจุดในจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาข้อมูลต่อไปที่โจทย์พูดถึงนะครับ ก็คือโจทย์กล่าวถึงจุดตัดแกน x นะครับ จุดตัดแกน x นะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อค่าของ y เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ใส่ไปก่อนเลยนะครับ เมื่อ y เท่ากับศูนย์นะครับ มันก็จะเกิดจุดตัดแกน x ขึ้นมา แต่ว่าน่าเสียดายในข้อนี้นะครับ เราไม่ทราบค่า x เพราะว่าตัวโจทย์เนี่ยให้เป็นแค่ x หนึ่ง กับ x สอง นะครับ ก็ลองแทนค่าดูก่อนแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครับ เมื่อ y เท่ากับศูนย์แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่า y ก็คือ fx นะครับ อ่ะ แล้ว ศูนย์ จะเท่ากับ ax ยกกำลังสอง บวก bx บวก c ซึ่ง b กับ c เราทราบแล้วเราก็แทนค่าไปเลยครับ จะได้เป็น ax กำลังสอง ลบเก้าแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับสังเกตว่าตรงนี้มันติดตัวแปรสองตัวก็คือค่า a กับค่า x นะครับ ซึ่งเราหาค่า a ไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองพิจารณาค่า x ดูนะครับว่าค่า x เนี่ยมันพอจะให้ค่า x หนึ่ง กับ x สอง ได้ไหมนะครับ ก็เอามาจัดรูปก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ เก้า ส่วน a จากนั้นนะครับจะหาค่า x เพียงตัวเดียวก็ใส่ square root ให้มันนะครับ แล้วก็คำตอบเนี่ยจะได้ออกมาเป็น สองคำตอบนะครับ คือทั้งบวกและลบนะครับ ก็จะเป็น root เก้า ได้สามนะครับ ส่วน root a ก็ติดค่าไว้คงเดิมแบบนี้ นะครับ จะเห็นว่าค่า x ที่ได้ออกมาสองค่านะครับ ซึ่งมันก็จะตรงพอดีกับค่า x หนึ่ง แล้วก็ x สอง นะครับ ก็เขียนอธิบายเขาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ จะได้นะครับ x หนึ่ง เท่ากับ ลบสาม ส่วน root a แล้วก็ x สอง นะครับ เท่ากับ สาม ส่วน root a นะครับ x หนึ่ง มันน้อยกว่า x สอง อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เรียงลำดับค่าให้ถูกด้วยนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนนี้ค่าใน part สีชมพูเนี่ยมันไม่ค่อยให้อะไรเราเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปดูในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือที่เขากล่าวถึงพื้นที่ปิดล้อมนะครับ ตรงนี้นะครับว่ามันมีพื้นที่เท่ากับ สิบแปด ตารางหน่วย ในการหาพื้นที่ปิดล้อมเนี่ยเราก็ต้องใช้การหาปริพันธ์จำกัดเขตมาช่วยใช่ไหม แต่ว่าสำหรับกรณีที่พื้นที่เนี่ยมันอยู่ใต้แกน x นะครับ จะต้องนำค่าลบเนี่ยไปคูณปริพันธ์จำกัดเขตอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้คำตอบเนี่ยเป็นค่าบวก โอเคไหมครับ อันนี้เป็นเบสิกนะ เราก็กำหนดให้พื้นที่เนี่ยมีค่าเท่ากับ a แล้วกันนะครับ อ่ะ ให้ a เท่ากับ อย่างที่บอกครับ ข้อนี้พื้นที่มันอยู่ใต้แกน x ดังนั้น a จึงเท่ากับลบ อินทิเกรตของ fx นะครับ by dx ในช่วง x หนึ่ง ถึง x สอง แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงก่อน ปึ๊บ ลงไปหนึ่งบรรทัด จากนั้นนะครับ เราก็ทำการแทนค่า fx ลงไปนะครับ โดยการแทนเท่าที่ทำได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับ อ่ะ แทนค่าลงไปนะครับ พื้นที่นะครับในข้อนี้เท่ากับ สิบแปด เท่ากับลบ อินทิเกรตของ ax กำลังสองลบเก้า by dx นะครับ ในช่วง x หนึ่ง ถึง x สอง นะครับ x หนึ่ง x สอง จริงๆเราก็ทราบนะครับ แต่ว่าเรายังไม่แทนค่าลงไปนะครับ เพราะว่าแทนแล้วมันจะดูรกทันทีนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนำลบไปคูณก่อนนะครับ เพื่อให้ฝั่งขวาเนี่ยดูเคลียร์ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลบสิบแปด เท่ากับ แล้วก็อินทิเกรตเลยนะครับ ก็จะเป็น ax กำลังสามส่วนสามลบ เก้า x นะครับ แล้วก็ใส่ช่วงไปครับ ในช่วงของ x หนึ่ง ถึง x สอง นะครับ อันนี้เราแทนค่าเป็นตัวเลขได้ละ ก็เป็น สาม ลบสาม root a นะครับ ถึง สาม ส่วน root a แบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราสังเกต เก้า เอ็กซ์ นิดนึงนะครับ เราขออนุญาตจัดรูปเพิ่มเติมนะ เก้า เอ็กซ์ นำสามไปคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เพื่อให้มันกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ส่วน สาม นะครับ จากนั้นเราก็รวบนะครับ ส่วน สาม เนี่ยเป็นเศษส่วนตัวเดียวกันทั้งหมด ส่วน สาม แบบนี้ และจากนั้นเราก็นำสามไปคูณนะครับ เพื่อทำให้เศษส่วนมันหายไปนะครับ ใน part จัดรูปอันนี้ก็คือพยายามทำให้เลขมันออกมาดูง่ายแล้วก็เคลียร์ที่สุดนะครับ ก็จะเป็น ลบห้าสิบสี่ เท่ากับ ax กำลังสามลบ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ในช่วง เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สอง นะครับ จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าลงไปใน x นะครับ ก็คือแทนค่าเจ้าพวกนี้ ลงไปใน x เอาช่วงบนลบช่วงล่างนะครับ ก็จะเท่ากับ ลบห้าสิบสี่ เท่ากับนะครับ แทนค่าลงไป ช่วงบนก่อนนะครับ ก็จะเป็น a ของ สาม ส่วน root a นะครับอ๋อตัวนี้เขียนผิด ขอแก้ก่อน อ่ะ โอเค สาม ส่วน root a ทั้งหมดยกกำลังสามลบด้วย ยี่สิบเจ็ด คูณกับ สาม ส่วน root a นะครับ อ่ะ โอเค ช่วงบนเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูช่วงล่างบ้าง ช่วงล่างก็เลขมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าระวังเรื่องเครื่องหมายนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น a คูณกับ ลบสาม ส่วน root a ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด คูณ ลบสาม ส่วน root a นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ อ่ะ จากนั้นนะครับลองพิจารณาตัวหลังแต่ละก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับให้ค่าเป็นลบ เจอลบด้านหน้า สรุปแล้วนะครับ ก้อนนี้ให้ค่าเป็นบวกนะครับ ลบคูณลบเป็นบวกนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวหลังสุดนะครับ อันนี้ให้ค่าเป็นลบ คูณลบให้ค่าเป็นบวก บวกไปเจอกับ ลบด้านหน้านะครับ ลบคูณบวกก็ให้ค่าเป็นลบ หมายความว่าก้อนหลังสุดเนี่ยสุดท้ายแล้วมันให้ค่าเป็น ลบนะครับ คืออันนี้ทำไว้ก่อนเวลาเคลียร์จะได้ ไม่งงเรื่องเครื่องหมายนะครับ ก็จะได้เป็น ลบห้าสิบสี่เท่ากับ อ่ะคิดเลขไปเลยนะครับ ตรงในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด a ส่วน a root a นะครับ ลบ แปดสิบเอ็ด ส่วน root a นะครับ ต่อมาก้อนที่สาม ให้ค่าเป็นบวกนะครับ หลังจากเราแจกแจง เครื่องหมายลบเข้าไปในวงเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นบวก ยี่สิบเจ็ด a ส่วน a root a นะครับ แล้วก็ก้อนที่สี่นะครับ ให้ค่าเป็นลบนะครับ หลังหลักหลังจากเราแจกแจงเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นลบ แปดสิบเอ็ด ส่วน root a นะครับ แล้วก็ทำการตัดครับ a ส่วน a a ส่วน a นะครับ สังเกตทุกตัวนะครับ จะเป็นส่วน root a หมดเลยนะครับ เราก็สามารถรวบได้นะครับ รวบแล้วทุกตัวจะเป็นส่วน root a เนาะ แล้วก็ย้าย นำ root a ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะเป็น root a เท่ากับ ด้านบนนะครับ ยี่สิบเจ็ด ลบ แปดสิบเอ็ด บวก ยี่สิบเจ็ด ลบ แปดสิบเอ็ด นะครับ จะเท่ากับลบหนึ่งร้อยแปดนะครับ แล้วก็นำลบห้าสิบสี่ฝั่งซ้ายเนี่ยไปหารนะครับ แบบนี้ อ่ะ ก็จะได้เท่ากับสรุปแล้วนะครับ ค่า a ที่พยายามหามา ตั้งนานนะครับ ค่า a ของเราก็จะมีค่า เท่ากับ สี่ นั่นเองนะครับ เพราะว่า root a คือสองเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ พอเราได้ค่า a b c มาครบแล้วนะครับ ก็เอาไปแทนในฟังก์ชันนะครับ ทวนนิดนึงนะครับ a คือสี่ b คือศูนย์ c คือลบเก้านะครับ ดังนั้นนะครับ f(x) ของเราเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบเก้านะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการหา f สอง ใช่ไหมครับ จึงเท่ากับ สี่ คูณสองกำลังสองลบด้วยเก้านะครับ คำตอบก็คือ สิบหก ลบเก้า ได้เป็น เจ็ด นะครับ โอเค ตอบ เจ็ด นะครับ ตรงกับข้อที่ ห้า นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ข้อนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ โอเค บ๊ายบาย